เอาละครับสำหรับวันนี้เรามาอยู่กับเกมเอ่อ Google Drive World ไม่ใช่ Google Roblox Drive World Map Drive World ใช่ ตอนนี้เออเหมือนจะอัปเดตเนี่ยทำให้มองเห็นเลเวลทั้งหมดของเรา แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็ทีนี้สิ่งที่ผมต้องทำก็แค่กระโดดไปเรื่อยๆ พอลงพื้นผมก็กดกลับไปที่เดิม เสียงสุดยอด ถ้าหมุนติ้วอย่างนี้เนี่ยสามร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่ห้าดาวต้องเอาให้ได้ห้าดาวไปยากห้าดาว สี่ร้อยสิบสาม ยังอีกสามเก้ายังอีกไกล อ่า สามร้อยเจ็ดสิบสี่ อืมอันดับหนึ่งเหรอเพิ่งเห็นนะ ไปเลยไปถึงเซ่ ไปเลยเอโดงาวะคุงเอโดงาวะโคนันไปถึง โอ้โหใครตัวคิด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขอรูปซ้ายมาสุดยอดเลย สามร้อยสี่สิบสอง โอเคเดี๋ยวก็เหลือรอเวส พื้นที่การบินอยู่เนี่ย ไปดู อ๋อ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันน่าจะมีอะไรง่ายๆกว่านี้ได้ตรงนั้นตรงนั้น อืมสู่ความมุ่งมั่นไกลโพ้น ไปต่อไปต่อ บินไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหบินสูงมากสูงดื้อๆก็ตุ๊บลงมา ไปต่อครับ อืม รถคันสีเขียวคันนี้ไม่เคยแพ้ใครในโลกแต่ก็เคยแพ้นะ มันช่วยไหมเนี่ยกดแม็กในตัสเนี่ย ขึ้นไปเลย อาชวัตนิดหน่อย อีกสามสิบวิชิวๆครับตรงนี้ โอ้โห เหมือนเราจะบินเอียงไปนิด จะทำได้เงินได้โคตรเยอะเลย ซ้ายขวาหน่อย เก็บขวา อื้อหือ ตอนนี้เอ้ย ไหนใครอันดับหนึ่ง โอ้โห สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใครตกคิดอีกอะ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย See you next illusion.